ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของน้องลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด สี่ กับ หก ฟัน สี่ เจาะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก หกหนึ่ง หกสอง และ สองหนึ่ง ชุดสี่ตัว หนึ่ง สอง สี่ หก ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ